โค้งสุดท้ายการดีเบตเหล่าแคนดิเดตมากันครบ ลุงตู้พรรครวมหลายสร้างชาติ
รักลุงตู้รักลุงตู้ ลุงตู้ ใครจะเลือกพรรคไหนก็เลือกไป แต่ลุงเลือกก้าวไปซื้อเบียร์
พิโทพรรคก้าวไกล
โย่และนี่เสียงพิทโท จริงไหมว่าตอนนี้คุณหาเสียงทุกจังหวัดแต่จังหวัดเดียวที่คุณไม่ลงเลย ตอบสิครับ ทำไมคุณไม่ลงจังหวัดปทุมเลย
อ๋อ ผมอาจจะกระต่ายตื่นตูมเกินไป
เสรังพรรครวมขุย
ผมก็จะดูเรื่อง เยาวชนสำคัญมากเลยครับกับไอยาแสบตูดเนี่ย
เสพติดเสพติดเสพติด
นั่นแหละครับเสพติดมากๆขายแล้วมันจะแสบตูดนะครับผมก็จะพยายามให้มันหมดจากประเทศไทยไปเท่านั้นเอง
สุดาหลวงพรรคเที่ยวสร้างไทย
วันที่คุณหาเสียงเยอะจนคุณล้มป่วย คุณไม่สามารถลงพื้นที่ได้แต่คุณให้คนเนี่ยพาลูกพรรคมาหาถึงโรงพยาบาล
พรรคไหนจะโดนแฉเละวันอาทิตย์นี้สามทุ่มสี่สิบห้าห้ามพลาด
จริงไหมที่คุณให้ลูกพรรคคุณถือกระเช้าลงไปให้ประชาชนที่คุณซื้อเสียงมา
ให้ดูให้เหมือนคนมาเยี่ยม คุณต้องระวังตัวดีๆคุณทำหน้าที่อะไรตรงนี้คุณคิดได้ยังไงน้ำเกลือก็อยู่ข้างนึงถนัดเหรอ คุณบ้าหรือเปล่า
เรื่องนี้ลุงแป้นรู้ไหม
ไม่รู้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 